วิธีการส่งเสริมพัฒนาการทารกแรกเกิด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อย วัย0ถึง1เดือน อุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งเสริม 1. ตุงจิ๋ว 2. ลูกบอลผ้าสีแดงหรือสีสันสดใส
ข้อที่ 1 พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะนอนคว่ำยกศีรษะและหันไปข้างใดข้างหนึ่ง ให้เด็กอยู่ในท่านอนคว่ำ พ่อแม่ผู้ปกครองเขย่าของเล่นที่มีเสียงตรงหน้าเด็ก ระยะห่างประมาณ 30 เซน เมื่อเด็กมองที่ของเล่นแล้ว ค่อยๆเปลี่ยนของเล่นมาทางด้านซ้ายหรือขวา เพื่อให้เด็กหันศีรษะมองตาม ถ้าเด็กทำไม่ได้ ช่วยประคองศีรษะเด็กให้หันตาม ทำซ้ำอีกครั้ง โดยให้ของเล่นมาทางด้านตรงข้าม ผ่าน เด็กสามารถยกศีรษะหันไปข้างใดข้างหนึ่งได้ ข้อที่ 2 พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะมองตามถึงกึ่งกลางลำตัว จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย พ่อแม่ผู้ปกครองถือของเล่นที่มีสีสันสดใส ห่างจากหน้าเด็กประมาณ 20 เซนติเมตร กระตุ้นให้เด็กสนใจโดยเรียกชื่อพร้อมเขย่าของเล่น เมื่อเด็กสนใจมองให้เคลื่อนของเล่นไปทางด้านข้างลำตัวเด็ก เพื่อให้เด็กมองตาม ถ้าเด็กไม่มองให้ช่วยเหลือโดยการประคองหน้าเด็กให้มองตาม ผ่าน เด็กมองตามลูกบอลผ้าสีแดงจากด้านข้างถึงกึ่งกลางลำตัว ข้อที่ 3 พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะสะดุ้งหรือเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อได้ยินเสียงพูดปกติ จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย พ่อแม่ผู้ปกครองเรียกชื่อหรือพูดคุยกับเด็ก จากด้านข้างทีละข้าง ทั้งซ้ายและขวา โดยพูดเสียงดังกว่าปกติ หากเด็กสะดุ้งหรือขยับตัว ให้พ่อแม่ผู้ปกครองยิ้มและสัมผัสตัวเด็ก ลดเสียงพูดคุยลงมาจนอยู่ในระดับปกติ ผ่าน เด็กแสดงการรับรู้ด้วยการกระพริบตา สะดุ้ง หรือเคลื่อนไหวร่างกาย ข้อที่ 4 พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะส่งเสียงอ้อแอ้ พ่อแม่ผู้ปกครองอุ้มหรือสัมผัสตัวทารกเบาๆ มองสบตาและพูดคุยกับเด็กด้วยเสียงสูงๆต่ำๆ เพื่อให้เด็กสนใจและหยุดรอให้เด็กส่งเสียงอ้อแอ้ตอบ ผ่าน เด็กสามารถส่งเสียงอ้อแอ้ได้ ข้อ 5 พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะมองจ้องหน้าได้นาน 1-2 วินาที จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงายหรืออุ้มเด็ก สบตาพูดคุย ส่งเสียง ยิ้ม หรือทำตาลักษณะต่างๆ เช่น ตาโต กระพริบตา เพื่อให้เด็กสนใจมอง ผ่าน เด็กสามารถจ้องหน้าได้อย่างน้อย 1 วินาที
เด็กแต่ละคนจะมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ความคิด และอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองจึงควรฝึกทักษะการส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อยทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 10-20 นาที เพื่อให้ลูกน้อยมีพัฒนาการสมวัย อย่าลืมเล่นกับลูกนะคะ